สวัสดีครับพี่น้องปองโกพี่น้องปองไปมื้อนี้มาในช่องเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลิน คือเก่าเหมือนเดิมครับกับบรรยากาศตอนนี้นะครับทีมงานห้องกำลัง จวดจัด ฟาดบึ้มกันนะครับพี่น้องครับ ตอนนี้ ทีมงานห้องกำลัง นะครับเตรียมพร้อม นะครับพี่น้องครับกับบรรยากาศ ตอนนี้นะครับพี่น้องเดี๋ยวจังไรสิไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่ง นะครับพี่น้องอยู่หน้างานสดๆตอนนี้ นะครับ ทีมแม่ครัวกะ นะครับเตรียม standby แล้วนะครับพี่น้อง นี่ ทีมงานเรากำลังจวดนะครับเวที นะครับบรรยากาศสดๆ ว่าจะเป็นทีมจอ ทีมต่างๆ นะครับกับพักผ่อนหย่อนใจก่อน นะครับนี่ โอ้ แผนกลำโพงให้แหบ นะครับนอนพักผ่อน อันนี้เป็นแผนกจอ นะครับพี่น้องครับ เตรียม standby นะครับ บรรยากาศหน้างานสดๆครับพี่น้องครับ นี่ โอ้ ลุงตู่รถลุงตู่ป้าหน่อยก็อยู่นี่แหละครับพี่น้อง ลุงตู่
มา
ไม่ไรสุด
มาแล้วจะออกโอ้
<laughs>
ลงวัดลงวัดหากระพอด
ฮะ
หากระพอดลงวัดนะ
โอ้ยลงวัดที่เยก
ไปวัดโคกชัยชัยชัยพันธกาเจ้ายักษ์นะ
เออมันคนละใช่
ใช่มาใช่ปุ๊
อันนี้ใช่สไลด์
ว่าอยู่กลางดงกลางป่าไหม
โอ้ เออ
หากระพอดไปกี้
มีนแสดงว่าไปนอนจนหาว่าทีมงานท่านได้มาอีก
แอน
โอ้ยทีมงานคือมาช้าเด้เนาะดิ
จอดหาอยู่วัดไปไหม
มีนหลวงพ่อทั้งปุ่นบ่ว่าบ่
หลวงพ่อพูดว่ามันใช่หรือเปล่าโยมเหรอ
เออ
เอ้า
นั่น
ว่าย
เอาอีกแล้ว โอ
โทรมาหาสหาโซพิกัดไปให้ห้อย
้ เออ
คนละวัดตัวนี่นะ
คนละวัดอีก
แม่น
นี่แหละถ้าพิมพ์บ่ถืออักขระตัวหนึ่งนี่ก็เรียบร้อย นี่แหละมัน คือจังบ้านสามเผ่านี่ คือกันวันนี้ในตำบลนี่อ๋อ สามเผ่าเขียนคนละแบบบ้านนี่
คนละแบบ
แม่น
คนตำบลคนละอำเภอใช่ไหม
คนละอำเภอโอ้ย เก็บเป็นของขนของลงแล้วนี่ <laughs> ว่าทีมงานบ่ทันมาช้าอีกดิ
ทำไมต้องหาสังหาสปายยังอยู่บนน้อยอยู่
โอ้ยขนของลงไข่จุ้ยเลยดิ
ว่า
ถ้าทีมงาน นี่ครับพี่น้องลุงตู่
จอกมาโดนแล้วบ่
มาฮอดกับจ่าร้อยมากับจ่าร้อย มาฮอดก่อน เลยนอนพักพุ่นนอนอยู่หม้องศาลาพุ่นแหม
อ้าว มันก็ตลกก็ไปเอ็ดดี้มันขึ้น
ฮะ
ตลกก็ไปเอ็ดดี้มันขึ้น
เพิ่นลาเพิ่นลา
เอ็ดดี้ล่าบ่
เออ
โอ้
ลาขายปลา
ไปขายปลา
แม่น
วาย แต่สิ่งก็มีของล่าไปขายปลา
เอาก็งวดรถเพิ่นเร่ง ก็เข้าใจนะครับคนมีงวดรถซาเสียออกบ่ได้เลย
บอกไปยังตูไป
จอกบ่ล่าบ่
ฮะ
บ่ล่าบ่
บ่ ลาก็จักสิไปเฮ็ดหยังแหม
มีเราเฮ็ดบ่
บ่มีแนวเฮ็ด
ว่ายไปตามตลาดตัวจอกคือ
มันค้าขายบ่เป็นคือเขานี่แหล้ว
บ่ได้ค้าขาย
จังไสนั่น
ถืออัน ลำโพงพระเจ้าทู่น่ะกับไม้น่ะ
โอ้ยเอาอีกแล้ว
ใส่สุดเพชรแล้วก็ย่างรอบตลาดโอ้
รถตลาดใครอยู่เขาบ่มีขวัญใส่ยกร้องเพลงหยังอีกล่ะเสียงดี
เขา ใส่จังได
เสียงดีคือ
เขาเฮ็ดแต่ชุดเฮ็ดหน้าตาเขาก็พอแห้งแล้ว
โอ้ย
รับพระเอกเต้เนาะ
เออ เอามีขวัญใส่เลยทุกมาฟังอยู่นี่เด้อที่
แต่งชุดโกโก้จังได๋แล้วก็มัดหัวแล้วก็ใส่เสื้อกั๊กที่เคยใส่สีแดงๆนะ
โอ้
ที่นี่ก็ ไม้นะไม้น้อยแล้วก็ ถืออันกระยังที่ว่าจับสลากได้น่ะห้อยใส่แขนแล้วก็ลากไม้แล้วก็ย่างไปแล้วก็
โอ้ย เอาอีกแล้ว
ก็มันมีครูกับพ่อ
เอาเฮ็ดคอนเทนต์ได้ดิเฮ็ดคอนเทนต์ได้ดิ
หาเงินสบายแล้วจะออก
ฮะ
หน้าตาลอกที่หาเงินสบายเลย
เอาอีกแล้ว
อีหรือ เอาคำเสื้อเราด้วยน่ะมีแต่มือคน ยัดใส่ตะกร้าให้ เอา
โอ้ยเดี๋ยวอีกแล้ว
ให้ลุงตู่ไปได้คลิปไปเบิ่งก็ได้
เออ
แต่งตัวรอๆแล้ว
เออ
ถือไม้เลยลอยแล้วก็ถือกระยังแล้วก็ถือลำโพง
แอร์หน่อยมาแต่สายเย็นบ่เย็นดีบ่
บ่ยแอนไอ้น้ำนี่เด้อ
เย็นบ่
บ่เฮ็ดปันประชดอากาศจริงๆแล้วมันร้อน
ผู้สาวซื้อ
ก็ธรรมดาว่าหนาวซื่อๆนี่แหละ
เย็นดีก็สิซื้อนำนะก็สิว่า
บ่มันบ่เท่าใดดอกปานใด
ผู้สาวซื้อให้
คนตัวนี้นี่มันตัวเฮาตัวนี้
เออ
ผู้สาวซื้อให้บ่
เบิ่งในอัน ที่กระตอกมันคือช่วงหนาวเดี๋ยวมาเอามาอีหลีว่านั่น อายเปิดอายฮ้อนใส่เจ้าของ
โอ้
เขาบ่ให้เอาน้ำแข็งใส่ตี
เอาใส่น้ำแข็งอยู่ นี่
โอ้บ่ได้เฮ็ดคลิปเพิ่นคืบ
โอ้ยคลิปที่7แล้วนี่
ขับแตรถโอ้ย
เฮ็ดคลิปเฮ็ดลงรัวๆเลย
รัวๆไปเลย
โอ้ จากมื้อวาน1เหรียญมื้อนี้ขึ้น3เหรียญเด้ เอา
หาจักเดือนก็จะคลิปกดเจ็ดคลิป
เจ็ดคลิป
เอา
มันก็คลิปละนั่นบ่ฮอดพันเนาะคลิปละ700-800อย่างสูงสุด อย่างสูงสุดก็1,000
เออ
เออ
มันเอาหลายขาไหม
แม่น
มันต้องลงคลิปไปหลายมันจะขึ้น มันตัวไปเมื่อละคลิปสองคลิปมันพอขึ้น
เออ ถ้ามันคลิปรัวๆนี่มันขึ้นดีดีดอก แต่คลิปเว้นนี่โอ้ยคือจังเลย จักสิไปถ่ายหยังแล้วในอันปิดฤดูกาลแล้วบัด
โอ้เด้
จักพี่น้องสิเบิ่งหยังแล้วบัด
สำนักงานเบิ่งคือเก่าไลฟ์สด
บ่ว่าแต่เมียบ้านนี่โอ้ยไลฟ์สดบ่ขึ้น
บ่ขึ้นกัน
บ่มันบ่คือจังคลิปเด้ลุงตู่ แต่มันไลฟ์สดนี่แต่มัน
เอ้าเขามีไฟอยู่เด้
คุณเอามันที่ฟันเลย
ครับพี่น้องก็บรรยากาศ
มาเปิดร้อยพัดลม
เรามาเปิด
บ่ซั่นก็ไปนอนผู้ใดลุงตู่มีไฟพุ่นน่ะ เออ
ร้อนเลย
นี่ครับบรรยากาศตอนนี้นะครับ พี่น้องกับทีมงาน กำลัง นะครับ ตั้งเวที นะครับ พี่น้องเป็นกำลังใจกับทีมงาน นะครับนี่ โอ้คักๆกับทีมพ่อหัดนะครับ พี่น้อง โอ้เวทีเขาตั้งนี่ นะครับ แสดงว่าก็ได้ช่างสิ่งได้ง่ายออกมานะครับบรรยากาศสดๆนะครับ พี่น้องครับ เป็นกำลังใจกับทีมงานนะครับ ทีมเวทีทีมนั่งร้านแต่ละทีม ครับพี่น้อง
ไลฟ์สดจ้องไลฟ์สด
เอออะไรอยู่ ขาของไม่ยิ้มเลยลุงตัว ก็ได้เลย ขายเครื่องดื่มตัว พี่น้องเอ้ยให้ทีมคอนไว้ในตัว
ไม่ได้ได้ ตัวไล่แต่ไม่ได้ขายเครื่องตัวไล่ เจ็บคอ
นี่ครับพี่น้องครับ บรรยากาศสดๆลุงตู่กำลังเตรียมน้ำพี่น้องเดี๋ยวจังนายสิไลสดให้พี่น้องเบิ้ง นะครับ พี่น้องครับ โอ้ นึกว่าหลังเวทีจะอยู่นี่ที่สันวะวะ นี่นก ประมาณนี้นะครับ พี่น้องครับทีมงานห้อง กำลังจดจัดฟาดบึ้มนะครับกับบรรยากาศสดๆในช่องเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลินนะครับพี่น้องครับ
ผมเนี่ยแบ่งคนละครึ่งไปเห็นมันนั่ง
ทีมจอห้องนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่มีอย่างไรครับไปทำนี้เดี๋ยวจังบ่พบพ้อกันในคลิปต่อไปครับ